ครับผม สวัสดีครับอยู่ช่องดั้มซิ่งเมืองบุรีรัมย์ มาดูสิ วันนี้ครับอาจารย์ชายเรากลับมาแล้ว จะขึ้นได้ไหม อะไรนี่อันนี้ติดหรือว่าจอดครับเนี่ย โอ้เรียบร้อยอาจารย์ โอ้ อะไรยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย เออเอาไม่ไหว มันไม่ได้ติดเลยอาจารย์ มันไม่ได้ติด โอ้ เอาโคมาแล้วโคมาแล้วไป ไป เอาเหยียบ เหยียบ โอ้ เอาไปไป โอ้ ไป จะถึงที่เทไหมเนี่ย เอาเหยียบเหยียบสอง เหยียบ โอ้เอา โอ้ย โอ้ไม่ไหวเนาะ ทางน่วมด้วย ต้องต้องทดเฟืองลงหน่อยอาจารย์ ถ้ามีโอกาสทดเฟืองลงอีก
อย่างไรเกียร์นี่แหละ
เกียร์เกียร์มันแพงเด้ จะเปลี่ยนเกียร์เกียร์แพงเด้แล้ว โอ้ยเราทดเฟืองท้ายดีกว่า เจ็ดแปดพันเทิร์นก็สี่ห้าพัน
เวลามันเอียงมาฝั่งนี้ปุ๊บฝั่งนู้นมันฟรี
ใช่ใช่ไม่มี diff lock บ่ ไม่มี <laughs> โอ้ เอา เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ เดี๋ยวอาจารย์ดิดขึ้นมา โอ้ ทีแรกวันนี้ว่าจะโยนดินอย่างเดียวแล้วครับแต่ว่า มันมีแดดออกเนาะ ลองทำทำสักหน่อยนะ ไม่ได้งานแต่ว่าให้ ทางมันพออยู่ตัวบดอัดให้มันอยู่ได้ พรุ่งนี้จะได้วิ่งได้อะ เนี่ย จะต้องให้พี่เหลามัน มัน รถไถดันเอา บดอัดดันบดอัดดัน ดินขาวๆงั้นทำทางน่าจะคือนะผมว่า มันแห้งนะอันนี้มันเป็นรูปรังเชิงออกเปียกๆชื้นๆหน่อยอ่ะ มันเป็นดินรูปรังดินแดงมันชื้นอ่ะมันหนืด ครับ เทเที่ยง อะไรนะเดี๋ยวไปฟังก่อนแป๊บนึงครับอ่ะ เป็นอย่างที่ คิดไว้เลยครับดินตัวนั้นน่าจะปูทางได้เดี๋ยวเราจะเอาดินตัวนั้นมาปูทางนะ ไม่เป็นไรครับปูทางเราให้ตั๋ววันนี้ เพราะว่า เราทำทางกันมาหลายวันแล้ว เราทำทางกันมาหลายรอบแล้วคือมัน ลูกพี่ก็เห็นใจนะสำหรับคนทำทาง วันนี้แกให้ตั๋วเลยใครทำทาง อ่ะมาเลยมาเลย อ่ะเสร็จแล้ว ไงพี่ อะไรนะ โอ้มีส่วนต้องพึ่งพี่ เอามาเทตรงนี้เลยนี่ เทนี่แหละลาดไปเลย เมฆเมฆ เต็มทาง ตัวตัว สิบล้อสิบล้อนะ อ่ะ วันนี้เราให้ตัวครับวันนี้ แก้วเลย เอา เออต้องจังสิ เออ เอา เออ มันจะอยู่ไหมเนี่ย อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวรับชมตอนรถขึ้นอีกรอบนึง